มาขอพรหลวงพ่อค่ะ ตามต้นคลิปที่ได้เห็นดิฉันไปแล้วเนี่ย
วันนี้เราต้องได้ทั้งหมดกี่วัดนะคะ
9 วัดค่ะ
เราจะทำได้ไหม
ทำได้
ทำได้ไหม
โอเค ฝากทุกคนให้กำลังใจพวกเราด้วยนะ
ทำไมพี่อ้ำอึ้ง
ตอกตอกกระเทยเหงาตอกตอกบ่มีไข่เบิง บ่มีแนวไข่เบิง
มาวัด
วันนี้
มาส่อง
มากราบหลวงพ่อค่ะ ตามต้นคลิปที่ได้เห็นดิฉันไปแล้วเนี่ย มาขอพรหลวงพ่อค่ะ
วันนี้เป้าหมายของเราคือ9วัด หนูว่าจะทันไหม9วัดเรา
รถมาครับ
นี่ค่ะอุปสรรคเห็นไหมคะ มันจะไม่ทันเพราะอย่างนี้
เริ่มต้นที่มีอุปสรรคแล้วนะคะได้ค่ะชัวร์
ไม่ได้ค่ะ
ลงปุ๊บถ่ายรูปปั๊บลงปุ๊บอ่ะมาอีกแล้วอีกหนึ่ง
แอมชัวร์มาก
นี่ค่ะอีกหนึ่งอุปสรรควัดเอเชียนนะคะ
อุปสรรค ก็มีวัดทั้ง ลาว มีเขมร มีไทยมีจีน
มีเวียด
มีเวียดนาม เราจะไปให้ครบทุกวัดนะคะ1ใน 9ต้องมีวัดพวกนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละวัดจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระยอดแก้วค่ะ จุดเริ่มต้นของเราเป็นวัดลาวนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในค่ะ นั่นไปเดินชนป้าเขาเฉยเลย เจอเนื้อคู่เหรอ สะดุดรักเหรอคะ
ไม่ได้มองแต่ผู้ชาย มองแต่ผู้ชายไม่ได้มองป้าก็เลยชน
เออ
เลิศ
เอาไหม
ปังปังปัง
ดูสิ คนเดินเยอะแยะเลย
ก็คนเยอะเราชอบเพราะว่าผู้ชายเยอะอะไรอย่างนี้
เมื่อก่อนตอนปิดโควิดล่ะชอบไหม
ตอกตอกกระเทยเหงาตอกตอก
ตอกตอกกะเทยเหงาตอกตอก
บ่มีไข่เบิง บ่มีแนวไข่เบิง
เอ้า ก็มีผู้ชายอยู่ในบ้านเนี่ยคือประทับใจไงนางได้ออกมาดูผู้ชายนางบอกนางประทับใจ
อะไร อะไร ตอกตอกอยู่บ้านช่วงโควิดบ่มีผู้ชายเห็นแนม
ต๊อกต๊อกอยู่บ้านช่วงโควิด แล้วตอนนี้มีแล้ว
เขายังไม่มี
ก็ยังไม่มีอีกป้าเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนเพราะว่าเสร็จทริปจากวัดแล้วหิวมากยังไม่ได้กินอะไรเลยก็บอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินเดี๋ยวไปให้ครบ9วัดเราได้ทั้งหมด9บวก1นะคะวัดเดี๋ยวเราไปหาทานข้าวมาดูกันว่าเราจะไปกินที่ร้านไหนนะคะ
Let's go.